ฮัลโหล หน้าเขาใสไหมตัวเอง ใสแบบเนี้ย ไม่ได้แพงเลย หลายคนคิดว่ามันจะต้องแพงมากใช่ไหมจริง ๆ แล้วเนี่ย อันเนี้ยอันนี้ไม่แอ๊บเลยนะ ไม่แอ๊บเลย ถามนิดนึงผู้หญิงวัยห้าสิบอะส่วนใหญ่กังวลผิวหน้าเรื่องอะไรอะกังวลเหมือนหนูแหม่มไหมหนูแหม่มเป็นคน outdoor ชอบออกกลางแจ้งมาก แล้วเมื่อไหร่ที่ออกกลางแจ้งนะ สิ่งที่จะตามมาคือปื้นบนใบหน้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะหายช้านิดนึง แล้วก็จะมีรอยกระกระทิ้งไว้นิดนึง หลังจากที่หนูแหม่มรู้จักกับ Aura Blue นี่เลย เขาบอกว่าเขา double with C ให้แล้ว วิธีการคือทาทำหน้าให้สะอาดนะ เช้าเย็นได้เลย ก่อนนอน นี่คุณทาเข้าไป ทาเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็เกลี่ยเบาๆ เบาๆกับผิวหน้านิดนึง เพราะหลายคน คือเมื่อก่อนหนูไม่เคยเบานะ พอไม่เคยเบานี่หน้าก็พังเหมือนกัน พอหลังจากใช้ Aura Blue แล้ว หน้าหนูแหม่มอะมันมัน bright ขึ้นอะ แล้วก็เวลาแต่งหน้าก็ติดด้วย แล้วเวลาออกแดดหรืออะไรเนี้ย มันก็ทำให้รอยเหล่านั้นเนี่ยกลับมายากเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องการกันแดดด้วยนะ กันแดดด้วย แต่ที่สำคัญเนี่ยบำรุงก็สำคัญหนูแหม่มเลือก Aura Blue ในการบำรุง แนะนำเลยนะ ตัวแทนจำหน่ายเยอะมาก เดี๋ยวหนูแหม่มแท็กให้ก็ได้ เนี่ยวิธีการคือเราก็เกลี่ยไปให้ทั่วหน้า เนี่ยดูดิ หน้าใสกิ๊กเลยอะ่ะ อันนี้ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ซื้อมาสักระยะหนึ่งแล้ว ใช้ตามต้นหอมอีกทีหนึ่งเนี่ยดูดิ หน้าเด้งอะ่ะ ดูดิ ตึงๆเลยอะ่ะ สุดยอดเลยอะ่ะ ชอบมาก ใครสนใจนะ นี่คือการลงทุนที่ไม่แพงเลยสำหรับผิวหน้าได้ขนาดนี้ ยอม Aura Blue ค่ะ